สี่วิธีสร้างเงินแสนได้จากการนวดหน้า วันนี้ครูธัญจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ สิ่งที่ครูทำแล้วประสบความสำเร็จสามารถสร้างเม็ดเงินได้จากการนวดหน้าแสนแรกภายในหนึ่งเดือนค่ะ อันดับแรกเลยคุณต้องคุยกับตัวเองให้ชัดเจนก่อน คุยกับตัวเองนะที่นี้คือเราต้องการอะไรจากการนวดหน้า เราต้องการเงิน และเราต้องการเงินเท่าไหร่ อันนี้ต้องชัดเจนนะคะ เป้าเราต้องชัดเจนว่าเราต้องการเงินที่เท่าไหร่ ปักธงเลยว่าฉันต้องการเงินแสนแรกในการนวดหน้า เพราะฉะนั้นสมองมันจะหาวิธีการค่ะ ว่าเราจะหาเงินได้แบบไหนวิธีไหนอย่างไร การนวดหน้าเนี่ยเราเริ่มต้นนวดครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เอ๊ะถ้าเรานวดหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยเราต้องหาลูกค้าต้องกี่คนนะกว่าจะถึงแสนถูกป่ะ แต่ทีนี้ปุ๊บเราจะทำยังไงให้ลูกค้าประทับใจ ให้เปิดคอร์สกับเรา ถ้าเราทำให้ลูกค้าเปิดคอร์สได้คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะเจ็ดคนเราก็จะได้เงินแสนแล้วถูกป่ะ เราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเป้าของเราเนี่ยคือเงินแสน เป้าที่สองคือหาลูกค้าให้ได้เจ็ดคน และเราจะทำยังไงให้หาลูกค้าให้ได้เจ็ดคนเข้ามาส่วนข้อที่สองค่ะ เราจะทำให้ลูกค้ารักเราประทับใจเราได้ก็คือเราต้องถามตัวเองก่อนว่าลูกค้าได้อะไรจากเราทำไมลูกค้าต้องยอมจ่ายเงิน ควักเงินในกระเป๋าเนี่ยเพื่อให้เรา เรามีอะไรดีทำไมลูกค้าถึงต้องมาหาเรา การบริการเราเราดีไหม ดีขนาดไหนให้คะแนนตัวเองเลย ถ้าคะแนนหนึ่งถึงสิบเราให้คะแนนตัวเองที่เท่าไหร่ การสื่อสารของเราดีไหม การให้ความรู้กับลูกค้าของเราดีไหม ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นวดหน้าเนี่ยดีไหม คุณต้องเขียนไว้เลยอะว่าแบบอะไรบ้างที่ลูกค้าจะได้จากคุณ ถ้าคุณมีข้อดีมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้ลูกค้าประทับใจ และการที่ลูกค้าประทับใจปุ๊บ ลูกค้าเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาพึงพอใจในการจ่าย คุณต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่าเกินราคาที่เขาจ่ายเงินก้อนเนี่ยให้กับคุณ และอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ถ้าคุณทำให้ลูกค้าประทับใจได้ ลูกค้าจะเป็นกระบอกเสียงให้กับคุณเองค่ะ ในการหาลูกค้าคนใหม่ๆเข้ามา อันนี้คือคีย์ความสำเร็จของการทำธุรกิจเลยนะคะ แต่ครูไม่ได้หมายความว่าคุณจำเป็นที่ต้องลงทุนเงินเยอะๆ แต่งร้านหรูๆ ไม่จำเป็น เพราะครูก็เริ่มต้นจากการนวดหน้า Delivery ค่ะ คือการขนสปาไปหาลูกค้าถึงที่บ้าน ตอนนั้นเนี่ยครูก็เอาเตียงไปหาลูกค้าถึงที่บ้าน อุปกรณ์อุปกรณ์ทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพของครูเนี่ยครูเซตตัวเองใหม่หมดเลย ส่วนข้อที่สามเลยนะคะ ใช้ออนไลน์ให้เป็นค่ะ ใช้ออนไลน์ให้เป็นเนี่ยจำเป็นมากสำหรับยุคนี้ ย้ำเลยนะคะว่ามาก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 เพราะอะไรในช่วงโควิดที่เกิดขึ้น ธุรกิจที่อยู่ได้คือธุรกิจอะไรคะ ธุรกิจออนไลน์เห็นไหมคะ และตอนนี้คนเนี่ยหันเข้ามาเล่นธุรกิจออนไลน์เยอะมากๆ เพราะคนต้องสั่งข้าวสั่งอาหาร สั่งซื้อสินค้าทุกอย่างทางออนไลน์ ครูเองเนี่ยก็เกือบล้มถ้าครูไม่มีธุรกิจออนไลน์อยู่ ครูเนี่ยสื่อสารตัวเองออกทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยการทำออนไลน์คือการเอาตัวเองออกไปอยู่หน้ากล้องทำให้คนรู้จัก ถ้าคุณเอาตัวเองออกไปอยู่หน้ากล้องได้สร้าง personal branding ของตัวเองได้นะคะ รับรองค่ะ ตัวออนไลน์เนี่ยมันจะสร้างเม็ดเงินให้กับคุณมหาศาล ต้นทุนก็คือการลงทุนความรู้ให้กับตัวคุณเองนะคะ ลูกศิษย์ของครูธัญทุกคนที่มาเรียนนวดหน้ากับครูธัญนะคะ ครูธัญไม่ได้สอนแค่ให้ลูกศิษย์มีวิชาชีพในการนวดหน้า แต่ครูธัญสอนวิธีการว่าคุณจะเอาอาชีพนี้ไปต่อยอดยังไง สร้างเงินสร้างเม็ดเงินยังไง ให้เข้ามาเลี้ยงชีวิตคุณได้ ให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ครูสอนเทคนิคการทำการตลาดด้วยค่ะ และส่วนข้อที่สี่เลยนะคะ ต้องเป็นคนขี้อวด ย้ำเลยว่าต้องเป็นคนขี้อวด อวดอะไรคะ ถ้าเราเป็นมนุษย์อยู่ในโลกออนไลน์ เราทำธุรกิจอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว คุณจำเป็นต้องอวดให้เป็นค่ะ อวดอะไร ตื่นเช้ามา คุณทำเกี่ยวกับเรื่องของความงามถูกไหม คุณต้องอวดว่าเฮ้ย คุณกินอะไรเพื่อสุขภาพที่ดีบ้าง หรือว่าพฤติกรรมของคุณเนี่ย กิจกรรมที่คุณทำระหว่างวันเนี่ย มีอะไรบ้างที่คุณทำให้เป็นพลังของความคิดบวก ให้เป็นพลังของความสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็อวดรีวิว วันนี้เนี่ยคุณอาจจะแคปหน้าจอไปก็ได้ เอ้ย นวดหน้าเสร็จปุ๊บถ่ายภาพ อ่า แล้วก็ลงโพสต์เลยว่าวันนี้เนี่ยฉันมานวดหน้าลูกค้านะคะ หรือถ้าลูกค้าคนไหนนี่ที่เรานวดบ่อยๆและสนิทกันแล้วอาจจะแบบว่า อ่า ถ่ายรูปคู่กับคุณลูกค้าแล้ว โอ้ ขอบพระคุณนะคะที่ให้การต้อนรับเรา เรียกเรามาให้บริการกับคุณ คืออวดบ่อยๆ อวดโพสต์ค่ะ อวดรีวิว อวดวิธีการนวดอวดไปเถอะค่ะ ยิ่งนะ ถ้าคุณนะมีความรู้ที่แน่นเกี่ยวกับการนวดหน้านะคะ ทำคลิปวิดีโอออกสอนไปเลยค่ะ ตรงนี้นะไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัวว่าถ้าเราให้เขาเนี่ยเขาจะแบบไม่มาใช้บริการกับเราหรือเปล่า ถ้าเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็ทำเองได้สิ อย่าไปคิดอย่างนั้น ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ เหมือนกับครูทุกวันเนี่ยครูทำคลิปวิดีโอออกสื่อ ครูไม่เคยมีความคิดเลยว่าให้ไปฟึบเนี่ยเขารู้แล้วเขาจะไม่มาหาครู ครูไม่คิดอย่างนั้นค่ะ เพราะเป้าของครูคืออยากให้ผู้หญิงไทยเราเนี่ยสวยขึ้นนะคะ สวยได้จากมือของเราเอง โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเยอะในการทำหน้า และเราก็สามารถสร้างเม็ดเงินได้จากการนวดหน้าเนี่ยแหละค่ะ สี่ข้อนี้นะคะ ถ้าคุณมีเป้าและคุณลงมือทำอย่างเต็มที่ และคุณลงมือทำมันทุกวันทุกวันทุกวัน พัฒนาตัวเองทุกวัน รับรองค่ะ การสร้างเม็ดเงินหลักแสนไม่ยาก ถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังไม่สำเร็จ ถ้าวันนี้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มันยังไม่เป็นดั่งที่ตั้งเป้าไว้ แสดงว่าคุณยังมีความอยากมันไม่มากพอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความอยากมันมากพอ ความอยากเนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นตัวแบบบังคับให้คุณต้องลงมือทำ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่รวยและจะประสบความสำเร็จ ขอเพียงแค่คุณมีความอยากให้มันมากพอ และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ รับรองค่ะ แสนแรกหาไม่ยากเลย ครูธัญปั้นลูกศิษย์สอนลูกศิษย์ให้หาแสนแรกมาแล้วกันแบบง่ายๆนะคะ ครูทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ ถ้าใครอยากเรียนนวดหน้านะคะ อยากเรียนรู้วิธีทำให้หน้าเด็กหน้าอ่อนเยาว์ หรืออยากจะหาอาชีพเสริม อยากจะลองเรียนวิชาชีพนี้นะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เพราะว่าอาชีพนี้มันสามารถพลิกชีวิตได้จริงครูถือคีย์หนึ่งนะ ถึงลงมือทำธุรกิจนี้แบบเต็มที่ ถ้าใครทำให้คนสวยคนหล่อได้คนนั้นรวย ถ้าใครแก้ปัญหาริ้วรอยบนใบหน้าได้ คนนั้นรวย เพราะฉะนั้นปุ๊บนะคะ อาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพที่ขายฝัน เพราะอาชีพนี้สามารถแก้ปัญหาให้คนเนี่ยหน้าสวยขึ้น หน้าหล่อขึ้นได้ด้วยมือของคุณเอง และก็ค่าเรียนนะคะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นแบบคุ้มหนักมากนะคะ หลักสูตรเรียน สาม วัน ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ ราคาอยู่แค่หลักพันเท่านั้น คุณลงทุนเพียงแค่หลักพัน ให้ความรู้กับตัวเอง และวิชาชีพนี้จะต่อยอดให้กับคุณได้เยอะมาก ถ้าคุณลงมือทำจริงนะคะ หลักแสนหลักล้านหาไม่ยากเลยค่ะ